สวัสดีครับคลิปนี้มีข่าวดีของน้องลิซ่ามาฝากแฟนคลับอีกแล้วนะฮะเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนตอนนี้หัวใจพองโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดมีภาพงานวันเกิดของน้องลิซ่าแบล็คพิงคที่จัดในประเทศไทยซึ่งหลายคนคาดว่าน่าจะเป็นบ้านของน้องลิซ่าหรือเปล่าออกมาชัดๆให้พวกเราได้ดูกันแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ดูเหมือนจะมีประเด็นที่แฟนคลับหลายคนไม่ค่อยพอใจไม่อยากให้เผยแพร่ภาพนี้ออกมาก่อนแต่ตอนนี้สามารถดูแบบชัดๆที่ไอจีของน้องลิซ่าได้เลยครับซึ่งไอจีของเธอนั้นปัจจุบันก็มีคคนนนตาาาามมกากว่75ล้ะ เป็นอันดับ3ของเอเชียและเป็นอันดับหนึ่งของศิลปินเคป๊อปอีกด้วยซึ่งหลังจากน้องลิซ่าโพสต์ไม่นานนะครับคนดังทั่วโลกก็ตามแห่กดไลค์กดคอมเมนต์มากมายโดยต้องบอกว่าทั้งทรงผมการแต่งหน้าแล้วก็ชุดจัดเต็มมากจริงๆครับจนแฟนคลับหลายคนแซวว่า YG สนใจเปลี่ยนสไตล์ลิซหน่อยไหมต้องมาดูผลงานในงานวันเกิดของน้องลิซ่านะแบบนี้ไม่เอาผมบ๊อบแห้งใดตรงแล้วถือว่าเป็นงานวันเกิดครบรอบ25ปีที่สมบูรณ์แบบมากครับของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ได้มีโอกาสฉลองวันเกิดที่ไทยนะฮะพร้อมกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ มโดยน้องลิซ่าก็มาในตีมชุดนางฟ้านะครับคล้ายๆ,ๆกับชุดที่ก่อนหน้านี้ออกในลิลิฟีมมาแล้วทางช่อง YouTube ของน้องลิซ่าสมฉาย,ยาตุ๊กตาบาร์บี้เดินได้ไม่มีผิดครับแต่แอบ,บมีเซ็กซี่เล็กน้อยบริเวณช่วงเอวนะฮะเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวส่วนเพชรที่นิ้วมือก็แสบตามากเลยทีเดียวไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์บุลการีหรือเปล่าโดดเด่นมากครับโดยสังเกตดีๆบนตัวน้องลิซ่าก็จะมีการโรยกาก,ากเพชรเล็กน้อยด้วยนะครับเพื่อเป็นสีสันเพิ่มเติมในงานนี้ก็มีเพื่อนของน้องลิซ่าหลายคนมาร่่่่ววมมมเเฉฉลิฉลอิออองงงงยาคคุุณณตนซึแข ลิซ่าก็มีมาโพสต์ขอบคุณคุณเตวินด้วยนะครับโดยบอกว่าขอบคุณพี่เต้มากครับและอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็เป็นคุณเดียนาที่แต่งตัวเข้าทีมกับน้องลิซ่าด้วยหลายคนชื่นชอบความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสาวสองคนนี้มากครับระหว่างน้องลิซ่ากับคุณเดียนาซึ่งสนิทสนมกันมานานมากแล้วอย่างล่าสุดก็มีการคอสเพย์เปล็นลิซ่ารวมถึงตอนเดินห้างไอคอนสยามก็มีคุณเดียนาไปช่วยถือของให้น้องลิซ่าอีกด้วยซึ่งน้องลิซ่าก็มาเผยความรู้สึกผ่านไอจีของเธอด้วยนะฮะ วันเกิดกับครอบครัวและเพื่อนๆขอบคุณที่ทําให้วันเกิดปีนี้ของฉันเป็นปีที่พิเศษส่วนพี่จีซูก็มาอย่างไวเลยนะโดยบอกว่าน้องลิซ่าสวยมากเป็นภาษาเกาหลีคนกดไลค์เพียบทีเดียวครับตอนนี้น่าจะเป็นแสนแล้วแหละสำหรับคอมเมนต์พี่จีซูต้องบอกว่าจีซูแบล็คพิงคคนนี้สนับสนุนน้องลิซ่ามาตลอดทุกๆงานจริงๆนะฮะไม่เคยพลาดเลยในขณะที่ก่อนหน้าน,นี้ก็มีข่าวลือหนาหูนะฮะว่าน้องลิซ่าอาจจะกลับเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเครื่องบินส่วนตัวแบบเช่าเหมาลำหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีคนที่ทํางานสนามบินหลายๆคนอออกกมาาบว่ เห็นน้องลิซ่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วประมาณ5้าทุ่มที่สนามบินโดยก็จะเป็นชุดเดียวกับที่ร้านอาหารฝรั่งเศสเลยนะครับชุดเสื้อคอเต่าสีดํากางเกงลายพรางแล้วก็ใส่หมวกสีดําของแบรนด์เซรีนว่าเธอนั้นขึ้นเครื่องไปประมาณ5้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยก็น่าจะถึงเกาหลีประมาณเวลาตีสี่ตีห้านะฮะเวลาประเทศไทยโดยที่เกาหลีก็จะเป็น7จ็ดโมงเช้าของวันที่27มีนาคมนั่นเองครับอันเป็นวันเกิดของเธอก็เป็นไปได้สูงครับว่าการที่น้องลิซ่าอัพภาพเซตนี้ออกมาอาจจะอัพจากเกาหลีใต้นั่นเองนะฮะอย่างนี้ก็ ว่าน้องลิซ่าเดินทางปลอดภัยดีหายห่วงสบายใจได้ทุกคนครับไม่ใช่ว่าทําข่าวไปทําข่าวมาสุดท้ายแล้วน้องลิซ่ายังอยู่ที่ไทยอยู่นะอันนี้สงสัยเราต้องลบคลิปกันกระจายเลยล่ะครับแต่มีหลายคนบอกจริงๆนะครับว่าเห็นน้องลิซ่าที่สนามบินแล้วก็บัญชีใหญ่ๆในทวิตเตอร์หลายบัญชีเลยทีเดียวมีการโพสต์ว่าเดินทางปลอดภัยนะน้องลิซ่าแล้วก็พูดถึงการขึ้นเครื่องบินส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็ยินดีกับแฟนคลับทุกท่านจริงๆนะฮะเชื่อว่าปีนี้หลายคนมีความสุขมากๆราวกับว่าเป็นงานวันเกิดของตัวเองเลยทีเดียวอ่ะ ใช่เช่นเคยไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ